ถึงเหรียญหมุนเวียนแล้วก็มาพศเนาะเอาพศ สี่หนึ่งยังไม่เจอเลยสี่หนึ่ง สี่ที่ป้านาถรับนะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ค่ะอ่ะสี่หนึ่งเจอแล้ว เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ค่ะ สิบบาทสตังค์ทอนเนี่ยค่ะเขาเจ้านี้เขาเป็นเหรียญสตังค์ทอนจริงๆนะคะเหรียญจากระบบสตังค์ทอน สิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาทสตังค์ทอนจริงๆนะคะไม่ได้ว่ามาจากระบบอื่นเลยนะคะรับสตังค์ทอนมาเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทสตังค์ทอนเขาก็ได้มาหลายเหรียญอยู่นะเมื่อกี้ทำหาไม่เจอเนี่ยค่ะ โอ้ก็ได้เยอะอยู่เนี่ย สิบบาทสี่หนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะสิบบาทสี่หนึ่ง ดูเพียงพศค่ะไม่ต้องดูอะไรนะคะโอ้โหเยอะอยู่ ค่ะพศสองห้าสี่โอ้นี่ค่ะ ดูรับสตังค์ทอนมาก่อนใช้ไปนะคะพลิกดูเพียงพศ เจอสองห้าสี่หนึ่งนะคะ อ่าป้านาถรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทค่ะป้านาถการันตีอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะร้านป้านาถค่ะ ป้านาถรับซื้อสี่เอแปดสิบบาทลองถามร้านอื่นดูนะคะถ้าร้านไหนที่เขารับซื้อสูงกว่าขายร้านนั้นเลยค่ะใครให้ราคาสูงขายเลยนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้ออยู่ที่แปดสิบบาทเผื่อท่าน ขายร้านอื่นเขารับซื้อสูงกว่าท่านก็จะได้ราคาที่มากกว่านะคะลองลองถามลองเช็คหลายๆร้านก่อนที่จะขายทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกร้านที่รับซื้อเขาจะไม่ทำใบนะคะไม่ต้องโอนเงินให้เขานะคะไม่ต้องโอนเงินค่าทำใบค่าอะไรทั้งสิ้นค่าจองคิวค่าอะไรทั้งหมดอ่ะไม่มีนะคะ ค่ะท่านซื้อท่านขายของท่านต้องได้เงินนะคะคนซื้อ คนซื้อจะได้เงินจากท่านเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะท่านได้ท่านท่านขายท่านต้องได้เงินเท่านั้นค่ะ